สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไปใช้พลังงานเยอะวันนี้ ออกไปวิ่งงานตั้งแต่ 9 โมง ตอนนี้เที่ยงคืน เพิ่งจะได้กลับทุกคนไปพัทยามา นี่แหละ ก่อนนอน เมื่อยเมื่อยอีหลีครับพี่น้อง มันช่วงนี้ก็มันก็ลูกก็ใหญ่ขึ้นคู่มื้อคู่มื้อ รายจ่ายก็หลายขึ้นคู่มื้อ ก็ช่วงมีงานก็ฟ้าวเอาฟ้าวแล่นฟ้าวส่ง ช่วงนี้ขนส่งงานนะบางเจ้างานน้อยมาก เราก็ยังพอมีงานวิ่งเราก็ต้องวิ่ง เด็ก ลูกสาวสี่คน คนโตก็จะขึ้นป.3 คนกลางก็ขึ้นป.2 คนเล็กก็ขึ้นอนุบาล 3โตขึ้นเรื่อยใช้เงินเยอะไปเรื่อย รายจ่ายตั้งแต่ เนี่ย ตั้งแต่เดือนนี้แหละเป็นต้นไป รายจ่ายผม เฉพาะรายจ่ายนะ เดือนหนึ่งเดือนละ 25,000นี่ยังไม่รวมค่ากิน <laughs> เมื่อต้องขยันหน่อยต้องให้มันได้เดือนละ 50,000ทำงานขนส่งอะรายได้มันเยอะ แต่ว่ามันจะเยอะแต่ตัวเลขเพราะหักค่าน้ำมัน หักค่ากิน ค่านู่นค่านี่มันก็จะเหลือเหมือนทั่วไปแหละครับ 30,000 30,000ประมาณนี้แหละถ้ามีค่างวดด้วยก็จะเหลือประมาณ 30,000 20,000กว่า ถ้าไม่มีค่างวดหมดค่างวดรถเมื่อไหร่มันถึงจะเหลือเต็มๆขนส่งครับ ช่วงมีงาน ต้องรีบเอาคน แม่นบ่พี่น้อง ช่วงมีงานเนี่ยต้องฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวแล่น บ่ได้หักโหมเด้อครับ กะมันบ่ได้มีคู่มื้อดอก ปกติผมก็นอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มปกติแหละ แต่ว่าช่วงใดกลับมาดึกมันก็จั่งซี้เนี่ย มื้อนี้ มื้อแรกของอาทิตย์นี้ กว่าสิเสร็จงาน กว่าสิได้เข้าบ้านเที่ยงคืนครึ่ง โอ้ย ขนาดทำช่องอะ ผมยังให้แฟนเบิ่งแทน ปกติผมสิหาถ่ายคลิปมาลง อันนี้บ่ค่อยได้ถ่ายแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้พอส่ำนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม